สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมสวนกระบองเพชรที่อยู่บนโต๊ะค่ะ โต๊ะนี้จริงๆก็ตอนแรกที่สั่งทำมาก็กะจะทำเป็นที่ปลูกผักสวนครัวนะคะ แต่ว่าพอปลูกไปปลูกมานี่ ให้ชมดอกก่อนเลย Echinopsis subdenudata นะคะ ดอกสีขาวสะอาดสวยงามนะคะ ตอนแรกจะทำเป็นโต๊ะปลูกผักสวนครัว แต่พอไปไปมาๆก็มาปลูกกระบองเพชรดีกว่า แล้วก็รู้สึกช่วงหลังนี้จะเน้นเป็นพวก Echinopsis กับโลบิเวียนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะมีไม้ลำปะปายนะคะ มีถังทองไร้หนามนะคะ ปนๆอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Aloe aciculata นะคะ มันเท่ดีมันเป็นปุ่มๆเนี่ยค่ะ ก็มาให้ดูว่าจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีที่กลางแจ้งนะคะ เราทำเป็นโต๊ะสูงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีความหนาที่จะใส่ดินสักประมาณ ห้าหก นิ้วอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะทำสวนกระบองเพชรย่อมๆได้นะคะ แล้วข้อดีของการที่ปลูกบนโต๊ะยกสูงเนี่ย เท่าที่สังเกตก็คือวัชพืชน้อยมากนะคะ หญ้าอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะคะ แมลงอะไรเงี้ยก็น้อยนะคะ อันนี้ก็พาดูนี่มีดอกเล็กๆด้วย อันนี้เป็นเอ่อโลบิเวียนะคะ ก็กะว่าลงพวกโลบิเวีย Echinopsis อะไรเยอะๆ อีกหน่อยก็ออกดอกเยอะนะคะ อันนี้เป็นตีนจิ้งจกนะคะ อันนี้เป็นพลุทอง ก็ลองปลูกดูหลายๆค่ะ อันนี้เป็นยูโฟเบีย อินคอนสแตนเตียนะคะ ก็ทรงกอก็สวยงามดีค่ะ อันนี้หลังคาด้านบนเป็นหลังคาขาวขุ่นนะคะ ก็แดดผ่านได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ร้อนค่ะ แต่ว่าอากาศโฟลว์ดีนะคะ ก็เหมาะสำหรับต้นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุนแรงนะคะ เขาก็จะค่อนข้างงามเติบโตได้ดี ส่วนดินที่ใช้ปลูกเนี่ย พี่มุกก็จะมีเป็นปุ๋ยหมัก เป็นเศษใบไม้ เศษอะไรหมักใส่ปุ๋ยคอกไปชั้นล่าง แล้วก็ใส่ดินถุงกับมะพร้าวอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ ตอนนั้นจะทำสวนครัว แล้วพอหลังจากนั้นก็เปลี่ยนใจก็เลยลงทรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ลำ อันนี้พาให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าแบบนอกจากจะปลูกลงพื้นกลางแจ้งแล้วนะคะ พี่มุกก็ยังมีสวนที่อยู่ใต้หลังคา จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจให้อยู่ใต้หลังคาหรอกค่ะ จริงๆโรงเรือน อันนี้ไม่ได้ทำเป็นโรงเรือนกระบองเพชรค่ะ ทำเป็นสัดส่วน ตอนแรกจะให้สุนัขอยู่ ปรากฏว่าอากาศมันร้อนมาก อยู่ไม่ได้ก็เลยทำโต๊ะปลูกผักมา แล้วก็สุดท้ายก็มาจบลงที่ปลูกกระบองเพชรนะคะ ก็ทดลองลงหลายๆชนิดค่ะ ปลูกต้นนู้นต้นนี้ดูอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างงอกงามดี การรดน้ำพี่มุกก็ สามสี่ วันรดทีค่ะ เพราะตรงนี้จะไม่โดนฝนเลยนะคะ แต่ว่าความร้อนนี่ค่อนข้างเยอะ เพราะตรงนี้แดดก็ลง ถึงจะมีหลังคาขาวขุด กันเอาไว้นะคะ นี่อันนี้ก็เป็น เอสโพทัวขนปุยใช่ น่ารักนะคะ พวก กุหลาบหินอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเติบโตได้ดี ในบรรยากาศอันนี้นะคะ ที่มีหลังคาคลุม เพราะว่าถ้าเกิดแดดร้อยเนี่ยบางทีแดดแรงเกินไปเนี่ย เขาสู้ไม่ไหว แต่อันนี้นี่คือกำลังดีเลยเท่าที่สังเกตนะ แต่คือหลังๆนี่ก็คิดว่าจะเอาแต่พวก โลบิเวียอิชินอฟมาลงปลูกให้เต็มในนี้เลย เผื่อว่า เวลาเขาออกดอกก็จะได้ผสม อันนี้ก็จะเป็นอิชินอฟ เลื้อยนะคะ ก็ เขียวสวยดีก็ปล่อยให้เขายาวไปเรื่อยๆ อันนี้ก็โลบิเวียต่างๆ มีตุ่มดอกเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวพอ เวลาเขาออกดอกเยอะๆก็อาจจะมาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เอามาให้ดูเป็นไอเดียว่า เราสามารถที่จะ ปลูกเป็นโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องลงดิน เสมอไป แต่ว่าถ้าไม้ลำใหญ่ๆนี่ก็คงไม่ได้นี่ค่ะ สังเกตว่าความหนาของชั้นดิน ประมาณ ห้าหก นิ้วเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็ เพียงพอสำหรับไม้ขนาดเท่านี้นะคะ อย่างพวกคอนโดนางฟ้าหรือว่า เสมาต้นใหญ่ๆเงี้ยเราก็ไม่แนะนำเพราะว่า อันนั้นเนี่ยเขาต้องใช้เนื้อที่เยอะในการฝังลงไปในดินแล้วก็รากเขาเดินนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกต้นแบบนั้นอาจจะโค่นล้มได้แล้วก็ได้แต่ไม้ลำที่มันเล็กๆอยู่นะคะคือถ้าเขาโตมากเราก็จะต้องย้ายไป ลงดินกลางแจ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดย่อมๆเหมือนย่อส่วนเงี้ยเหมือนสวนแอนิเมชันนิดๆนะคะ ก็ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็ใช้เป็นกระถางก็ได้ค่ะ กระถางปากกว้างใบใหญ่เงี้ยค่ะ จัดเป็นสวนถาด อันนี้ก็เปรียบเสมือนสวนถาดขนาดใหญ่เหมือนกัน ปลูกต้นไม้ที่เราอยากปลูกมีต้นอะไรก็เอามาลงลงไว้บางทีปลูกใส่กระถางเยอะๆเงี้ยเราไม่มีที่วาง เราต้องจัดชั้นจัดอะไรวางเปลืองกระถางนะคะ จับมันรวมกันแบบนี้ก็ ดูแลง่ายค่ะ เวลารดน้ำรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ พวกเอ่อ แมมมิลาเรียอะไรเงี้ยปลูกใน กระบะแบบเนี้ย แล้วก็มีหลังคาเนี่ยจะ ก็เขาก็จะค่อนข้างโอเคกว่า เพราะว่าเขาไม่ต้องไปเจอฝนมาก อย่างเช่นเวลาพอเขาเป็นกอแล้วเขาโดนฝนเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะเน่านะคะ แต่ถ้าเกิด มาปลูกอยู่ในหลังคาเงี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผิวก็ค่อนข้าง ดูคุณหนูกว่าที่เราเอาไปตากแดดตากฝนนะคะ ก็คือเป็นอีก option หนึ่งให้หลายๆท่านลองพิจารณาดูนะคะ เผื่อใครจะได้ไอเดียเอาไปปลูกดูบ้างนะคะ วันนี้พี่มุกก็ เอาภาพรวมๆมาให้ชมกันว่าเราสามารถที่จะปลูก สวนกระบองเพชรนะคะ บนโต๊ะ ทำเป็นโต๊ะนะคะ เป็นโครงเหล็กสูงประมาณหนึ่งเมตร ยี่สิบเซนซึ่งก็สะดวกสำหรับคนที่ ไม่ถนัดที่จะต้องนั่งยองๆก้มๆเงยๆขุดดินปลูกนะคะ ก็ยืนปลูกแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ ไม่ต้องก้มไม่ต้องย่อนะคะ แล้วก็เดินชมสวนรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ ขนาดสูงประมาณเมตรยี่สิบ นะคะ แล้วเราก็กั้นขอบพื้นด้านล่างเรารองด้วย แผ่นกระเบื้องลอนคู่นะคะ แล้วก็ ขึงสแลนแล้วก็ยกขอบขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ดินใส่ปุ๋ยใส่ใบไม้หมักอะไรเงี้ยค่ะ ลงรองชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนก็เป็นดินร่วนผสมทรายนะคะ แล้วเราก็ ใส่ปุ๋ยละลายช้า ใส่ ยากันแมลงนะคะ แล้วเราก็ลงปลูกแล้วก็โรยหิน เท่าที่สังเกตดูก็ค่อนข้างงอกงามดีนะคะ ก็ เผื่อใครจะ เอาไปใช้เป็นไอเดีย ในการทำสวนกระบองเพชรนะคะ ก็ ขอเชิญใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็ใครมีคำถามสงสัยอะไรก็ ทักทายไปถามกันได้ที่เพจ MookCactus นะคะ หรือว่า ฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ก็ได้นะคะ ถ้าเห็นคำถามเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ตรงนั้นก็จะมีข้อมูลข่าวสาร มีคลิป มีรูปภาพดีๆ มีสินค้าต่างๆ นะคะ แบ่งให้ทุกๆท่าน ได้ เอาไปลองปลูกลองเลี้ยงดูนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวสุดท้ายจะให้ดู ว่าลักษณะโต๊ะที่เราใช้ปลูกนะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ซูมให้ดูต้นไม้อีกนิดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวพี่มุกจะถอยออกมาถ่ายมุมไกลให้ดูนี่นะคะ ลักษณะโต๊ะก็คือเป็นโครงเหล็กนะคะ ต่อเป็นโครงเหล็กอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านล่างก็ใช้เป็นกระเบื้องลอนคู่วางพาด แล้วก็ลงดิน แล้วก็ใช้สแลนสีดำนะคะ รองข้างล่างขึง แล้วก็ยกกั้นขอบขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ตัวมัด รอบๆนะคะ แล้วก็ลงดินปลูกค่ะ ก็เผื่อใครสนใจจะลองเอาไปทำดูนะคะ มีคำถามสงสัยก็ทักทายมาถามกันได้นะคะ ซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะ เวลาปลูกไม่ต้องก้มๆเงยๆ เห็นไหม ยืนแล้วเราก็ปลูกสามารถรดน้ำได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้พี่มุกก็ชอบมาแล้วก็อยู่ตรงโซนข้างบ้านอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนอยากปลูกสวนกระบองเพชรค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ